สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผาซาน ชาแนล จะ มาพูดถึงเรื่อง ประสบการณ์นะครับในการเดินทางเข้าสนามบินดอนเมือง โดยใช้รถส่วนตัวนะครับว่า ในการที่เราจะนำรถส่วนตัวนะเข้ามาจอดหรือว่าทำธุระใน บริเวณสนามบินดอนเมืองเนี่ย ซื้อตั๋วหรือว่าจะทำอะไรก็ตามนะครับ ว่ามันจะยุ่งยากหรือเปล่านะครับ จริงๆก็แรกๆเลยนะครับ มันก็กังวลอยู่เหมือนกันนะครับว่าเอ๊ะจะจะยุ่งยากหรือเปล่าในเรื่องการหาที่จอดรถนะครับ แล้วก็ คิดเอาเองนะครับว่าเออค่าจอดรถถ้ามีเนี่ยมันคงจะแพง ฉะนั้นก็เลยก็กังวลอยู่นิดๆนะครับ ก็มาลองดูนะครับ มาลองดูคลิปนี้นะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับเราเอารถเข้ามาแล้วเนี่ย จะมีที่จอดหรือไม่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะ สะดวกหรือเปล่าเนี่ยต้องมาดูกันนะครับ ตรงนี้ เพราะจริงๆไม่ใช่ว่าไม่เคยเข้ามาจอดนะครับ แต่ว่านานมากแล้วนะ เคยเข้ามาจอดทิ้งไว้ <laughs> ก็เคยนะครับ สมัยแต่ก่อนโน้นตั้งแต่มันหลายปีแล้ว คือ เอารถมาจอดทิ้งไว้ขากลับก็ลงแล้วก็ขับรถกลับเลยนี่ก็เหมือนว่าไม่ได้แพงนะฮะในช่วงนั้น นะ แต่พอมาในปัจจุบันนี้จะเป็นอย่างไรเนี่ยครั้งแรกเลยนะฮะในรอบหลายๆปีนะครับ ครับนี่ก็ หลังจาก เข้าสู่สนามบินดอนเมืองก็ ขับรถมาเรื่อยๆนะครับ ผ่าน มาทางอาคารผู้โดยสารนะครับ ภายในประเทศนะครับ ขาเข้าขาออกนี่แหละ นะครับ ก็เข้าไปจอดภายในอาคาร เขาก็จะตรวจ ตรวจรถนะครับ แล้วก็ เดินเข้ามาวิ่งเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็คือ อยู่ในชั้น บี อยู่นะครับ คือ ก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้จอดหรอกนะครับ ในชั้น หนึ่ง ชั้นสอง ชั้นสาม ชั้นสี่ พวกเนี้ย คือก็รู้ๆกันอยู่ว่าก็คงจะ รถกันมาก่อนเขาคงจอดกันเต็มนะฮะ ไหนจะต้องรถ ของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าจะเป็นรถเฉพาะ คนมาติดต่อธุระหรือว่ารถผู้โดยสารมาส่งญาติมารับญาติพวกนี้ไม่ใช่นะครับ ครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ฮะ คือเหมือนอย่างที่เคยเกริ่นไว้นะครับ ชั้น เนี่ยคือชั้นสี่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะมีที่จอดนะครับ คือถ้ามาช่วงช่วงนี้ก็ก่อนเที่ยงนะครับ ช่วงประมาณ สิบโมง สิบเอ็ดโมงพวกเนี้ย คืออาจจะเย็นๆก็อาจจะมีที่จอดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในช่วงระยะนี้เนี่ย ไม่มีนะครับ ก็ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีที่จอดชั้นไหนอาตามขึ้นมานะครับ คือถามว่า แนะนำไหมก็แนะนำนะครับว่าเออหนึ่งเราก็ไม่ต้องรอแท็กซี่หรือว่าไม่รอ อ่า รถยนต์สาธารณะนี่มันก็คงจะ ไม่ไม่ทันใจเหมือนกันนะครับ ก็คือคือเราก็ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับ อ่า หลายๆคนนะครับ ก็คือขับรถมาเลยนะครับ ก็สะดวกนะครับ ก็คือ หาที่จอดรถ เนี่ย ก็ชำเลืองซ้ายบ้างขวาบ้างก็ไม่มีนะครับ อันนี้มาถึงชั้นที่ สี่ บี แล้วนะครับ อันนี้ลานจอดรถตรงนี้เนี่ยมี จำนวน น่าจะ เจ็ดถึงแปด ชั้นนะครับ แล้วก็จะผ่าน อาคารผู้โดยสารนะครับ ขา ขาเข้าขาออกเนี่ยน่าจะ ภายภายในประเทศนะครับ ผู้โดยสารภายในประเทศขาเข้าขาออก อาคาร อันนี้หลายคนเนี่ยก็จะคงจะกังวลอยู่นะครับว่าเออจะมีที่จอดหรือไม่นี่ชั้นห้าก็ไม่มีนะครับ ที่จริงแล้วเนี่ยในการเดินทางกลับ มาโดยใช้สนามบินดอนเมืองนี้นะครับ ก็จะมีเทคนิคอยู่นะครับ โดยส่วนตัวนี่ก็ถ้าลงมาเนี่ย ก็จะจะข้ามไปใน เดินไปตรง อา อาคารผู้โดยสาร ระหว่างประเทศนะครับ เพราะว่าจะมี มีสะพานลอยที่ว่าตรงนั้นเนี่ย จะมีสะพานลอยข้ามของโรงแรมอมรีนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องมารอตรงที่เราลงตรงอาคารตรงนี้นะครับ คือถ้าเรามาลงตรงอาคารตรงนี้เนี่ย คนลงกันเยอะ ฉะนั้นเนี่ยบางบางครั้งเนี่ย สองชั่วโมงสามชั่วโมงนะครับ กว่าจะมีรถแท็กซี่ว่างนะครับ เพราะว่า หลายๆคนก็ต้องมารอ ฉะนั้นเนี่ย ก็ต้องเดินทะลุ จากอาคารผู้โดยสารภายในประเทศไประหว่างประเทศแล้วก็ข้าม สะพานลอยตรงที่ของ โรงแรมอมรีเนี่ย ตรงนั้นก็ลงมาก็รถรอไว้เลยนะครับ อันนี้ไม่ต้องรอนาน ก็คือลงถึงปุ๊บก็มีรถผ่านปั๊บ อันนี้คือเทคนิคนะ แต่ว่าถ้าหากว่าอยากจะยืนรอก็ ไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่ก็จะใช้เวลาบางครั้งเนี่ยปาเข้าไปถึง จาก เก้าโมง สิบโมงนี่ถึงเที่ยงก็มีนะครับ กว่าจะมีรถมาผ่านมา ฉะนั้นเนี่ยเทคนิคก็นั่นแหละ เดินทะลุไปจนถึงอาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศแล้วก็ ข้ามสะพานลอยโรงแรมอมรีนะครับ แล้วก็ลง ถึงถนนวิภาวดีก็ลงสะพานลอยตรงนั้นก็รถเยอะ อันนี้ ตรงนี้นะครับมาถึงชั้นบนสุดนะครับ ก็ได้จอดนะครับก็เลย ถือโอกาสถ่ายคลิปมุมบนลงให้ดูบรรยากาศว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ถนนวิภามองมาทางลงมาทางถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ ก็จะมีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ตรงที่เราเห็นอยู่ที่นั่นนะครับ ข้างล่างก็ตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ตรงนี้ด้านบนสุดของอาคารที่จอดรถนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม ขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ หวังว่าคงจะ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ ขอจบคลิปตรงเครื่องบินลงตรงนี้แหละนะครับโชคดีมีความสุขครับ ขอบคุณครับ